และรถคันสุดท้ายของเราครับ เราจะถึงกำแพงเพชรแล้วอีกหนึ่งชั่วโมง
โบกรถยังไงให้โบกได้รถบรรทุกพร้อมเปิดความลับที่แทบไม่มีใครรู้มาก่อนจาก อี พี ที่แล้วเฉียงและฉีโบกรถนานาชนิดมาเจ็ดต่อจนถึงนครสวรรค์พระอาทิตย์ก็ตกดินพอมืดก็ไม่มีใครจอดแล้วทั้งเหนื่อยทั้งท้อทั้งสิวขึ้นคิดว่าจะยอมแพ้ละแต่จู่ๆก็มีรถเก๋งมาจอดพี่เขาชื่อพี่ชาติเข้ากล้องพี่เขาบอกว่าเห็นเราสองคนดูน่าสงสารเวทนามากกว่าน่ากลัวก็เลยขับเลยมาให้พวกเราต้องยี่สิบกว่าโลเนี่ยแถมซื้ออุปกรณ์เอ้ยน้ำขนมให้พวกเราด้วย
น้ำดื่มแล้วก็มีดิวโดดิวโดนี้ไม่ได้หมายดิวโดนั่นนะ
โอ๊ยอ้าว ผมนึกว่าพี่พูดผิด
มัน ดีโดดีโด
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กูตกใจเลยว่าเอาดิวโดมาทำไมคือมันไม่ใช่เวลาที่จะใช้ดิวโดเลย
หลังจากดูดดิวโดจนชื่นใจแล้วก็ถึงเวลาลุยต่อเราไม่โบกแต่เน้นบุกถามรถบรรทุกทุกคันในปั๊มเลยว่ามีคันไหนที่จะไปกำแพงเพชรไหมจนได้เจอพี่ตีที่จะผ่านกำแพงเพชรพอดี
โอ้ยจริงปะเนี่ย ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้สุดยอด
ผมก็เด็กกำแพง
โบกมาตั้งแต่เที่ยงจริงๆสงสัยทั้งวันเลยว่าทำไมไม่มีรถบรรทุกคันไหนจอดให้เราเลยพี่ตีก็เลยเล่าความลับให้เราฟัง
ไม่ค่อยอ่าอยากอยากรับคน
ครับ
อื่นขึ้นเพราะว่าอ่าเขากลัวกันบางที่ไม่ได้ไม่ให้รับไม่ได้เลย
อ๋อเขาก็จะมีเขาก็จะเข้มงวดเป็นกฎระเบียบของรถด้วยใช่ไหม
ใช่มันเป็นกฎระเบียบของเขาครับ
อืม
รีวิวข้างในรถบรรทุกสงสัยว่าจากข้างนอกมองเข้ามามันแคบๆใช่ไหมแต่ว่าของจริงมันกว้างมากมันน่าจะนั่งได้ประมาณ สามสี่ คนเลยเนาะ แล้วตรงเนี้ย ก็จะเป็นพวกเครื่องนอนของพี่เขาเพราะว่าตรงนี้มันสามารถปูเป็นเตียงได้เกือบห้าทุ่มโบกตั้งแต่เที่ยงในที่สุดเราก็ถึงกำแพงเพชรขอบคุณทุกคนเลยครับที่ทำให้ฉีกับเฉียงทำ challenge โบกรถกรุงเทพกำแพงเพชรได้สำเร็จยังไม่จบเท่านี้ อี พี หน้าจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงได้รถคนแปลกหน้ามาใช้ทั้งคันใครรอไม่ไหวเอากูกลับบ้านบ้านแดงลงแล้วนะ